อารมณ์ของความเป็นพระอรหันต์เป็นยังไง ครูบาอาจารย์พระอริยะทั้งหลายที่ท่านบรรลุธรรมไปท่านรู้สึกยังไงความเบาความว่างความโล่งความไม่ยึดติดอะไรต่างๆมันเป็นยังไงฉันไม่รู้ แต่ฉันก็จะทำแบบคุณคือฉันจะเก็บหน่วยกิตของพระนิพพานไปเรื่อยๆเมื่อหน่วยกิตของฉันเต็ม ฉันจะไม่ไปสนใจเลยว่าตอนนี้เราถึงไหนตอนนี้เรายังไงแต่ฉันจะไม่เอาเสียเวลาไปคิดว่าฉันถึงไหนแต่ฉันจะใช้เวลากับการค่อยๆค่อยๆสะสมหน่วยกิต หน่วยกิตของการจบปริญญาตรี ก็คือการสะสมความรู้หนึ่งรู้สองรู้สามรู้สี่จนรู้หมื่นรู้แสนเขาจึงมีสิทธิบัตรการันตีให้คุณ เมื่อพระนิพพานคือสภาวะจิตที่มันหยุดการปรุงแต่งไม่ปรุงแต่งภพชาติขึ้นมารองรับให้จิตดวงนี้ ไปเกิดได้อีกแล้ววันนี้ฉันก็จะพยายามสร้างนิพพานน้อยๆเก็บหน่วยกิตนิพพานน้อยๆฉันจะพยายามไม่ปรุงแต่งอะไรเยอะ